สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาชม การปลูก กล้วยด่างลายทหารพรานนะคะ ซึ่งได้ซื้อมาจากภาคใต้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ตามที่ได้แกะกล่องไปแล้วนะคะ ตอนนี้พี่กันตรีจะมาเตรียมดิน การปลูกกล้วยด่างทหารพรานนะคะ ดินนี่ก็ใช้ดินปลูกนะคะ ใช้ดินปลูกแล้วก็มะพร้าวสับ นะคะ ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ตักใส่ นะตักใส่กระถางไว้แบบนี้นะคะ นะสังเกตดูเนี่ยจะมี จะมีมะพร้าวสับทุกกระถางเลยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวสับเนี่ยทำให้ดินเรา ร่วน แล้วก็ทำให้ดินโปร่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดินปลูกนะคะ ก็จะมีแกบดำแกบขาว ผสมกันไปนะคะ นะนี่เราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาปลูกกล้วยด่างลายทหารพรานกันไว้ดูนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้เขากำลังนิยมกันนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ จะต้องมีกาบมะพร้าวสับ แบบนี้นะคะ ต้องใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่จะทำให้ดินแน่นนะคะ จะทำให้ดินเราแน่นเราต้องใส่ มะพร้าวสับลงไป อ่าเขาก็ไม่เรื่องมากอะไรนะคะ การปลูกกล้วยนะคะ ไม่เรื่องมากอะไร แต่เราก็ต้องทำให้เขาดูดีหน่อย นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะนี่มันพันธุ์กล้วยด่างของเรานะคะ จะมีสองชนิด นะคะ ก็คือ ชนิดชนิดแรกนะคะ จะเป็น ยอดจะเป็นสีสีส้มนะคะเอ้ไม่ใช่จะเป็นสีม่วงเลยนะคะ สีแดงนะคะ ใบจะเป็นสีม่วงนะคะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็น ลายแบบทหารเลยนะคะ ออกแต้มออกแดงๆนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาลุ้นกันเราจะมาปลูกกันนะคะ ตอนนี้เราก็ เตรียมดินในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะขุดหลุมนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะเราไม่ต้องปลูกลึกเท่าไหร่ แล้วกล้วยใส่ลงไปนะคะกะให้พอดีนะ แล้วก็กลบ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาโตขึ้น นะกลบ นะคะ กลบเลยนะคะวิธีปลูกกล้วยด่างให้โตไว ดินต้องมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วเราก็ ไม่น่าจะเจ็ดวันประมาณเจ็ดวันเราก็จะรู้แล้วว่าใบเขาจะเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้นะคะจับตั้งแล้วก็ กดให้แน่น นะ เราก็จะได้กล้วยด่าง จับให้ตรงนะคะ ดูนะคะอย่าให้ลึกเกินนะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยละ รากเยอะเลยรากตึมรากตึม รากตึมเลย นี่ ดินปลูกนะคะดินก็มีส่วนสำคัญ ดินปลูกขุยมะพร้าวอย่าให้ขาด อย่าลืมนะคะ การปลูก ทุกครั้งอย่าลืม นะคะ อย่าลืมเทคนิคการปลูก อย่าลืมมะพร้าวสับนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆนะปลูกเสร็จนะคะ เราก็เอาน้ำรดให้เขานะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ให้ชุ่มเลย รดทุกให้ชุ่มเลยนะคะ ช่วงนี้ เห็นไหมคะว่าทุกต้นนะคะ ทุกต้นของ พี่กันตรีนะคะ จะต้องมีมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับนะถือว่าเป็นเป็นอาหารของพืชเลยนะคะนะทำให้ดินโปร่งทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ทำให้ ดินนะคะทำให้น้ำเนี่ย ไหลเวียนนะคะ ไหลได้สะดวกนะคะ น้ำซึมได้สะดวก นะไม่แน่นนะคะ รากก็ รากก็ลงลงได้ดีนะคะ เพื่อนๆถ้าดินเราไม่แน่นนะคะ ก็จะทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ช่วงนี้หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะ ก็เอาไว้ที่ร่มก่อนนะคะ เราไม่ควรจะนำออกผึ่งแดดนะคะ หรือตากแดด เพราะว่าตอนนี้นะคะ ต้นกล้วยก็ถือว่าเป็นมาใหม่ๆ ก็ถือว่าเขากำลังปรับตัวนะคะ เพราะว่าเขาในอยู่ในพื้นที่ของ ภาคใต้นะคะ เป็นกล้วยที่พี่กตรีสั่งมาจากภาคใต้เลยนะคะ เรากลัวว่าเขาจะปรับอากาศบ้านเราไม่ได้นะคะ ภาคใต้เขาจะมีความชุ่มชื้นนะคะ ตอนนี้เขามาอยู่ภาคเหนือก็ ก็อยู่ในร่มก่อนนะคะ ต้องดู สภาพดูใบเขาก่อน ถ้าเราออกตากแดดปุ๊บเดี๋ยวใบจะไหม้นะคะ เรายังไม่ให้รับแสงนะคะ ช่วงนี้ก็ ปลูกเสร็จก็ให้อยู่ในที่ร่มก่อนนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะผิดหวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดก็กำลังผลิแล้วนะคะ ยอดผลิทุกต้นเลยนะคะ ยอดผลิละนะ นะ คือเทคนิคของพี่กันตรีสูตรของพี่พี่กันตรีจะไม่ทิ้งนะคะ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับเนี่ยเราไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่า ถือว่าเป็นอาหารของพืชแล้วก็ทำให้ พืชนะคะ อ่าลงราก ได้สะดวกนะคะ รากเขาก็จะหาอาหารได้ นะ สูตรของพี่กันตรีก็จะมีประมาณนี้เนาะ การปลูก กล้วยป่า กล้วยลายทหารพรานนะคะ จะมาลุ้นกันว่าจะมีสีไหนบ้างนะคะ เพราะว่าพี่กันตรีสั่งมา ทั้งสองสีเลยนะคะนะ ยอดสีแดงนะคะ ยอดยอดสีส้มนะคะลำต้นจะเป็นสีส้มแล้วก็ ใบเป็นสีม่วง และอีกต้นหนึ่งนะคะ จะเป็นใบออกเหลืองๆแล้วก็ด่างจะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อีกเจ็ดวันนะคะ อีกเจ็ดวันก็น่าจะผลิแล้วนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เรามามาชมการปลูกกล้วย กล้วยด่างทหารพรานนะคะ